Skin บอนนี่ถ้าหากเราสุ่มจะใช้คูปองเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ วันนี้หญิงเองก็จะมาสุ่มกันให้ดูเลยว่า จะเสียกี่ปอง ตอนนี้หญิงก็มีคูปองอยู่ 8,703 ปองนะคะอ่ะก็สุ่มไปก่อนกล่องหนึ่งเบาๆ เพื่อเรียกขวัญหรือว่าจะมาตั้งแต่กล่องแรกเลยหรือเปล่าอ่ะเปิดไปเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาหน่อย skin บอนนี่ฮะบอกเลยว่าโคตรเกลืออะต่อไปอีกสัก 10 กล่องละกันเบาๆเนาะทุกคนเพื่อเราจะได้โอกาสออกมันอยู่ที่ 60%เอ้ยไม่ใช่ 0.60 นะคะ 10 กล่องมาหน่อย skin บอนนี่อะ oh my god คือเอาดีๆ เราก็ไม่คิดว่ามันจะเกลือขนาดนี้อะลองไปใหม่อีกสัก 10 กล่องไปละจบๆให้มันจบให้มันออกมาเถอะโอ้โห เปอร์เซ็นต์การออกก็โอ้โห ขี้มาก อย่าไปยอมค่ะทุกคนเรามันเกิดมาเพื่อการเกลืออยู่แล้วอ่ะอีก 30 ปองจะเป็นไรไปก็เปิดไปเลยสิคะ มาหน่อย skin บอนนี่ฮะ ไม่ได้อีกแล้วคือ มันจะเกลือตลอดเลยเหรออะมาลองหน่อยดิ เหลือเศษ10คูปอง3กล่องปาเริ่ม บอนนี่บอนนี่ เออคือถามจริงจิตใจอ่ะจะไม่ออกเลยเหรอจะเกลือเลยเหรอเนี่ย เสียไปแล้วนะ100กว่าปองอ่ะเอาอีก10กล่องไปหน่อยเปิดเลย10กล่องมาบอนนี่เฮ้ยมาเถอะ ไม่ได้อีกละ เอาอีก10กล่องหญิงไม่ยอมค่ะ คือถ้าไม่ได้นะก็คือไม่รีวิวแล้วนะ GM ฮัลโหลมาหน่อย10กล่องอ๋อ เพชรแดง มาหน่อยอีก10กล่อง เสียไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย200ปองแล้วยังไม่มาเลยล่ะ GM ฮัลโหล เฮ้ย200ปองยังไม่มาทุกคน โอ้ไม่ก็เกลือมากอะอีก10กล่องไปหน่อย หรือเอาอีก3กล่องดีกว่าให้มันแบบมันเหลือจากไอ้นี่ไงอ่ะเปิดไปเลยค่ะ3กล่องให้มันเหลือๆยังไง ได้ไหม ไม่ได้โอ้โห อ่ะสรุปหญิงก็ไปซื้อเลยนะคะ299ซึ่งหญิงจะไม่สุ่มต่อละเพราะว่ามันเสียไปประมาณ200กว่าปองค่ะทุกคน ซึ่งก็สรุปว่านะคะ skin นี้เราเสียไปประมาณ500ปองค่ะจาก299สำหรับใครที่คิดว่าจะสุ่มก็ถ้าหากดวงดีก็ลองไปสุ่มดูสำหรับหญิงสุ่มให้ดูแล้วไม่ออกเลยเกลือเวอร์มาดูเอฟเฟกต์ในการประกอบการตัดสินใจนะคะเผื่อน้องๆอยากได้นะคะการโจมตีปกติจะปาการจะเป็นการปาม้วนฟิล์มออกไปแบบนี้เลยซึ่งบอกเลยนะว่าสีของเอฟเฟกต์อ่ะมันชัดมากชัดกว่า skin อื่นในระดับเดียวกันนะหญิงมองละเนี่ยเห็นปะทุกคนดูดิสีส้มแบบชัดเจนมากหรือว่าเป็นเกี่ยวกับคนออกแบบ skin อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยนี่ก็จะเป็น skill 2นะเนี่ย skill 2ใครว่าไม่ชัดอันเนี้ยเห็นปะ skill 2เนี่ยยิ่งโคตรชัดตอนระเบิดนะยิ่งสวยแล้วก็ skill ที่3นะคะโอ้โหแก เป็นการโยนทีวีออกไปแบบนี้แล้วก็ดูดเป็นม้วนฟิล์มแล้วก็ระเบิดเป็นรูปหมี อะไรจะสวยขนาดนี้สำหรับหญิงนะ คิดว่า skin นี้อ่ะเหมาะสมราคามากสมกับราคาหรือว่าเวอร์กว่าราคาก็ไม่รู้นะ แต่ว่า GM เราน่าจะแบบ ทำให้มันชัดๆแบบนี้ไปเลย ระดับ limited ส้มบางอันอ่ะ มันยังจางๆอยู่ แล้วทุกคนละจัด skin นี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าหญิงก็ขอเตือนนะใครที่จะสุ่มนะคะ ราคามันก็ไม่ได้เยอะเด้อทุกคนเอาดีๆนะ เดี๋ยวจะหมด 500เหมือนหญิงนะจ๊ะ ไปละ bye bye ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วยเด้อ